สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกคนทุกคนค่ะ ส้ามะเขือค่ะ ใครเคยกินไหม ส้ามะเขือ อันนี้เป็นมะเขือ เขาเลือกที่บ้านเขาเลือกเป็นมะเขือ มะเขือแบบอะไร เออ แต่จะมีรสขมนิดๆแบบ เออ แบบนี้ค่ะ แล้วก็คุณพรก็ซื้อเป็นมะเขือเปราะเพิ่มเติม เรามาหั่นซอยกันได้เลยนะคะ วันนี้คุณพรจะใช้เป็นมะเขือนี้เราหั่นซอย เสร็จแล้วเราก็มาซ่าใส่น้ำปูเจ้า อันนี้ใช้ตะไคร้นะสองต้น แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็พริกป่นค่ะ อันนี้ค่ะ ก้มก้อขาดไม่ได้เลย วันนี้คุณพรใช้เป็นเนื้อค่ะ เนื้อสองชิ้นค่ะ เราจะใส่เป็นเนื้อก็ได้ หรือจะใส่เป็นหมูก็ได้ค่ะ แล้วก็เราใช้เป็นพริกขั่วป่นนะคะ ใส่น้ำปูด้วย น้ำปูก็เหลือไม่เยอะแล้ว น้ำปูดำๆแบบนี้ นี่ ใส่น้ำปูด้วย มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำส้ามะเขือเสร็จก่อนแล้วเราจะกินกับไข่ทอดค่ะ มาเริ่มทำกันได้เลยนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปกับหม้อกระทะ ไม่ใช่ กระมังนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปเพื่อไม่ให้มะเขือเราสีดำนะคะ ใส่เกลือลงไปคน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 แบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มหั่นซอยมะเขือกันได้เลยนะคะ มาซอยผักก่อนนะคะ ผักกุ้มก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆจะได้เพื่อความหอมอร่อยค่ะแบบต้องหั่นเล็กๆแบบนี้ถึงจะอร่อยนะคะ ถ้าหั่นใหญ่หั่นชิ้นหนาไปไม่อร่อย เป็นผักกุ้มก้อเจ้า ผักกุ้มก้อเมือง กุ้มก้อเหนือเจ้า แล้วก็ตะไคร้ค่ะ แบ่งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวก็ใส่ตะไคร้ค่ะใส่ถ้วยไว้นะคะ เออ ผักใส่ถ้วยไว้ เออ ตะไคร้สับ สับก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็เอาเนื้อมาหั่นเป็นแบบนี้ค่ะ หั่นบางๆให้ให้บางแล้วก็ให้เล็กที่สุดค่ะ ให้บางและให้เล็กที่สุด เพราะว่าความจะได้เคี้ยวง่าย แบบนี้เลยนะคะ หั่นแบบนี้ชิ้นเล็กๆยิ่งเล็กยิ่งดีนะคะ หั่นไปเรื่อยๆค่ะ หั่นแบบนี้ค่ะ แล้วเรามาใส่ถ้วยค่ะ ใส่ถ้วยไว้ เยอะมากเลยเนี่ย บางอันก็หนาเนาะ ใส่ถ้วยก่อนนะคะ ต้ม เดี๋ยวเรามาใส่ อ่า แช่ไว้ก่อน ไม่ให้มันแข็งเนาะ แช่เพื่อไม่ให้มันแข็ง เดี๋ยวเราหั่นซอยให้ดูกัน เออ ได้อยู่เนาะ เออ มันจะแข็งไหม แบบนี้แล้วเราก็มาแช่ใส่ ใส่น้ำไว้ นี่ค่ะ เราแช่ใส่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ แบบนี้ค่ะ ยังไง นี่อ่อนสีเขียว สีเขียวนี่อ่อนผสมเยอะนิดนึง สีเขียวผสมผสานไปน่ารัก ล้างนะล้างน้ำก่อนมันจะขมเนาะเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ เออนะคะ จะได้เห็นการชัดๆนะคะ ไปแล้วก็มาตำน้ำพริกค่ะ ตำน้ำพริกเลยค่ะ ไปค่ะ มีทั้งพริกขั่วพริกป่นพรขอใส่อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวมันจะแสบมือเนาะ ใช้เป็นพริกขั่วนะคะ ใช้เป็นพริกขั่วค่ะ นัวลงไปค่ะ ช้อนนะคะ น้ำปูต้องไม่ขาดหนึ่งช้อนค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ เรายังไม่ใส่เกลือนะ กลัวน้ำปูมันจะเค็มเนาะ ตะไคร้ค่ะ เนื้อค่ะ เนื้อกับน้ำที่เราใส่เมื่อกี้นะ ใส่ลงหมดเลย อ่า มาคลุกเคล้าแบบนี้เลย ทำแบบนี้ให้มันเข้ากันค่ะ ให้เข้ากันดีแล้วชิมปรุงรสว่าขาดเหลืออะไรเพิ่มเติมเราก็ใส่กันได้ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ หนึ่งช้อนพอ อ่า ใส่ใบก้มก้อลงไปเลยเลย ภาคเหนือก้มก้อนะ แถวบ้านใครว่าอะไรไม่รู้นะ
คลุกเคล้าค่ะ
อืม ตกใจเลยใช่ไหม คลุกเคล้าแบบนี้ค่ะ ว้าว เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันนะ ตักใส่ถ้วยกัน ว้าว น่ากินมากๆ แซ่บอีหลีนะ เห็นไหม ว้าว